เรื่องของงบประมาณที่ทางสภาก็ขอมาจะขอมารีโนเวทเนี่ยนะคะอีกเกือบพันล้านเนี่ยรอบนี้อย่างที่บอกไปว่ามันยังไม่ได้อนุมัตินะคะเดี๋ยวต้องมีการมาถกงบกันอีกเนี่ยนะคะปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไปเจอทางด้านของประธานวิปรัฐบาลนะคะก็ไปคุยกับท่านเรื่องนี้ด้วยท่านเองนะคะคุณวิสุทธิ์เองเขาก็มองว่าเอาจริงๆเรื่องนี้เดี๋ยวต้องมีการมาถกกันนะมาคุยกันอีกทีนึงก็เข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีเวลาในการอภิปรายงบกันนะคะกรอบรัฐบาลฝ่ายค้านสักประมาณสามวันนะคะแล้วตัวคุณวิสุทธิ์เองเขาก็บอกว่าไอ้งบประมาณส่วนไหนที่ถ้าหากว่ามันไม่มีประโยชน์หรือว่าไม่ได้จำเป็นก็อาจจะต้องถูกตัดด้วยเหมือนกันนะคะ คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะในฐานะประธานวิปรัฐบาลก็พูดถึงประเด็นที่พรรคประชาชนนะคะเตรียมตัดงบประมาณนะคะในการปรับปรุงอาคารรัฐสภาคุณวิสุทธิ์บอกว่าอะไรที่จำเป็นก็ต้องทำอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ควรทำ ขณะนี้นะคะอะไรที่ควรกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนอันนั้นควรทำซึ่งไม่ใช่เฉพาะฝ่ายค้านอย่างเดียวฝ่ายรัฐบาลเองก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าอะไรที่เสนอโดยหน่วยงานต่างๆมาแล้วมันไม่เป็นประโยชน์ก็ต้องตัดกันนะคะ เพราะเงินทุกบาททุกบาททุกสตางค์เนี่ยคือภาษีของพี่น้องประชาชนฉะนั้นต้องตกถึงมือพี่น้องประชาชนไม่ใช่หน่วยงานต่างๆจะได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ขณะที่ความพร้อมในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณวิสุทธิ์บอกว่า ก็น่าจะเหมือนเดิมก็คือจะมีการแบ่งเวลาให้ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายลา ยี่สิบ ชั่วโมงประธานในที่ประชุม หนึ่ง ชั่วโมงก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาในการพิจารณานะคะภายใน สาม วันก็ย้ำว่าครั้งนี้ไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกฝ่ายสามารถอภิปรายได้หมดนะคะก็เดี๋ยวรอดูว่า พอถึงเวลาเนี่ยจัดสรรงบประมาณออกมาไอ้งบประมาณส่วนที่หลายคนกังขางบรีโนเวทต่างๆเนี่ยจะได้ผ่านไหมนะคะ